จ้าพ่อคะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจ้าสวัสดีจ้าเดี๋ยวพ่อขอเปิดไฟก่อน
จ้า
เปิดไฟก่อน สวัสดีจ้าพร้อมยัง
ค่ะ พร้อมแล้วค่ะพ่อ
พ่อนอกมือนี่กะพ่อกะสิว่า สิมาปล่อยเป็นโค้งสุดท้าย
ค่ะ
อ่ะปล่อยเป็นโค้งสุดท้ายหลังจากที่พ่อ ให้ไปสละสูตรไปแล้วให้ เอฟ ซี ไปเบิ่งเอานะ
ค่ะ
อ่าอ่า สิปล่อยไปครั้งแรกนะ นี่เป็นครั้งที่สองก็ถือว่าสิเป็นเป็นเป็นการจับคู่ให้
ค่ะ
อ่าจับคู่ให้ อ้าวเดี๋ยว พ่อจะ เลขที่น่าจะมานะ
ค่ะ
เลขที่น่าจะมาเนี่ย จิตสีตารางหกตารางเลยเจนั่ง
ตีตารางเลยบ่พ่อ
บนสามล่างสามนะพ่อ คำนวณมาแล้วเลขที่น่าสิมามันจดหนาสิเป็นพวกนี้อ่ะ นะ อ้าวเป็นสามตาราง เป็นหกตารางนั่นแหละ
จ้า
อ่าตารางบน ตารางบน สาม
สาม
ศู นย์
ศูนย์
แปด
แปด
สามศูนย์แปด ตาราง ข้างล่าง ห้า หก เก้า
ห้า หก เก้า
เอาติดไว้ตัวหนึ่งที่จริง ติดเลขหนึ่งไว้ตัวหนึ่งหนึ่งไว้ตัวหนึ่งที่พ่อระแวงมากคือเลขหนึ่ง
หนึ่ง
นะเอาไว้กันเอาไปโซกัน
จ้ะ
หนึ่ง นะ แล้ว นะ พ่อ ไอ้เน้น คือสามตารางบน
สามตารางบนขึ้นเน้น
สามตารางบนสามศูนย์แปดเด้อ
ค่ะ เน้นเนาะพ่อเนาะ
นี่ พ่อมั่นใจ ว่า เป็นไปบ่ได้เลขสามตัวสิบ่มา
ค่ะ
เป็นไปบ่ได้บนล่างเลขสามตัวสิบ่มานะ ต้องมาเนี่ยบ่ตัวใดตัวหนึ่งหรืออาจจะมาสองตัวด้วยซ้ำ
ค่ะ
มา พ่อมั่นใจนะเพราะว่าพ่อผมมีแค่สูตรแค่นี้ นะผมมีแค่สูตรแค่นี้พ่อเบิ่งสูตรอื่นประกอบนำ
ค่ะ ค่ะ
มาพ่อมั่นใจว่าสามศูนย์แปด นะตัวรองคือห้าหกเก้าหนึ่ง อ่าถ้าว่าสามกับศูนย์กับแปดตัวใดมาแห้ง ระหว่างเลขสามตัวนี้ ตามที่สูตรพ่อมีนะเลขสามมาแห้งกว่าหมู่
อืม
อ่าตามพ่อเบิ่งสูตรนะ
เลขสามมาแฮงกว่าหมู่แม่นบ่พ่อ
เบิ่งสละสูตรเลขสามที่มาแห้งกว่าหมู่ นะพ่อเลยไว้สักก่อนหมู่เลยสามศูนย์แปดศูนย์กับแปดนี่ท่อตัวกัน
ค่ะ ค่ะ
อาจับคู่บ้างนะที่พ่อให้วิ่งบนล่าง
ค่ะ
ก็คือศูนย์กับแปดนะ ศูนย์กับแปดวิ่งบนล่าง
วิ่งบนล่าง
นะ อ่าพ่อให้เป็นศูนย์กับแปด อ่า
ค่ะ
แรก คลิปแรกนะพ่อให้เป็นศูนย์กับแปดนะวิ่งบนล่างนะ
ค่ะ แม่นอยู่ค่ะพ่อ
อาจับคู่อาจับคู่เบิ้ง
จับคู่
จับคู่นะ อ้าว ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
ศูนย์หกศูนย์เก้า
ศูนย์หก ศูนย์เก้า
ตัวสุดท้ายคือศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
อ้าวต่อไป ต่อไปกับแปดหนึ่งแปดสาม
แปดหนึ่ง แปดสาม
อ่ามาตราที่สองแปดหนึ่งแปดสาม แล้วก็ เก้าแปดเก้าสามเก้าหก
เก้าแปด เก้าสาม เก้าหก
อ๋ออ่า อ่าต่อไปเป็นสามตัวบน อ่าเดี๋ยวจะบอกอีกเออเอาเน้นนะครับว่าพ่อพ่อเน้นเด้อ
สามตัว
เน้นเน้นเน้น
ค่ะ ค่ะ
เน้นนะ พ่อสิเน้นศูนย์แปดกับศูนย์สาม
ศูนย์แปด
นะ ศูนย์แปดกับศูนย์สาม
ศูนย์สาม
นะ แล้วก็ แล้วก็สังเกตพ่อพ่อจะเน้นเลขติดสามนั่นนะมันจะมีศูนย์แปดศูนย์สามเก้าสามแปดสาม
ค่ะ
นะ อ่าพ่อเน้นศูนย์แปดศูนย์สาม เลขศูนย์นะ
ค่ะ
แล้วก็เก้าสามแปดสาม
เก้าสามแปดสาม
อีกตัวหนึ่งคือแปดหนึ่งเด้อ
แปดหนึ่ง
พ่อระแวงคือพ่อระแวงแห้งคืองวดที่แล้วเมื่องันน่ะ
ค่ะ
นี่แหละพ่อลองคิดซองใจสี่เจ็ดเป็นสิมาอยู่บ่สี่เจ็ดสิมาอยู่บ่ มาดีสามล่างนี่แหละคือแปดหนึ่งนี่แหละพอระแวง
อืม ค่ะ
มันคล้ายๆกันก็คืองวดสี่เจ็ดพอเลยระแวงแปดหนึ่งนี่ อ่า อ่าต่อไปจับสามตัวบนเด้อ
ค่ะ
อ่าสามตัวบน
สามตัวบน
พ่อให้เก้าเป็นหลักร้อยนะเน้นเก้าเด้อ เก้าศูนย์แปด
เก้าศูนย์แปด
เก้าศูนย์สาม
เก้าศูนย์สาม
เก้าศูนย์หก
เก้าศูนย์หก
ตัวสุดท้ายคือห้าศูนย์แปด
ห้าศูนย์แปด
พ่อเน้นตัวเน้นนี่คือ เก้าศูนย์แปด
เก้าศูนย์แปด
แล้วก็เก้าศูนย์หก
เก้าศูนย์หก
เก้าศูนย์แปดเก้าศูนย์หกตัวนั้นก็เป็นตัวกันไป
ค่ะ
นะ เอ่อ สรุปแล้ว เอ่อคืออย่างพ่อ คืองวดนี่นะ พอมันตรงกันกับงวดมันจะหนึ่งกุมภาหกห้า นะ
ค่ะ
หนึ่งกุมภาหกห้ามันสูตรแต่ละสูตรไม่ได้ตรงกันหลายสูตรมากเลย
อืม
ในปีที่แล้วนะ
ค่ะ
พ่อก็เลยมั่นใจว่านี่ มันจะมาเลขตัวเก่าว่าบ่ยังคิดอยู่นะ
อืม
เพราะสูตรแต่ละสูตรมันตรงกันโดยบังเอิญโดยบันนัดหมายเลย นะ อ้าวพ่อไม่ตัวนี้แหละอ่าลองต้องทวนเบ้อ
ค่ะ ขออนุญาตทบทวนตัวเลขเนาะพ่อเนาะ ตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายของพ่อเอ๋เนาะค่ะเนาะ โค้งสุดท้ายอมตะเงินล้านงวดที่ร้อยสิบเจ็ด พ่อให้ตีตารางเลขเด่นเลขเน้นมากก็คือตาราง หกเจ็ดตารางเนาะพ่อเนาะ สามศูนย์แปดข้างบนคือตัวเน้น
จ้า
ข้างล่างเป็นตัวรองคือมีหามีหกมีเก้ามีหนึ่งนะคะ ส่วนวิ่งบนล่างวิ่งบนล่างพ่อบอกว่าเน้นศูนย์กับแปดเด้อพ่อว่านะคะ
จ้า
จับคู่ จับคู่มีศูนย์แปดศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าศูนย์ห้า เน้นสุดๆคือศูนย์แปดกับศูนย์สาม เน้นล่องลงมาคือแปดหนึ่งแปดสามแปดเก้าสามบ่พ่อ
จ้าเก้าสามตัวหนึ่งเลขที่สามนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ตัวที่บริขีดบริวงก็คือเอ่อเก้าแปดกับเก้าหก
แม่
เลขสามตัวเก้าศูนย์แปดเก้าศูนย์สามเก้าศูนย์หกห้าศูนย์แปด ตัวเน้นตัวหนักก็คือเก้าศูนย์แปดแล้วก็เก้าศูนย์หกเนาะพ่อเนาะ
จ้า
ค่ะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของพ่อที่ให้มาเป็นโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายคือ จัดได้เลยเนาะพ่อเนาะ ไผมักไผชอบก็จัดได้เลยเพราะว่าตัวเลข
จ้า พ่ออยากการันตีไว้
ตัวเลขของพ่อเขาทุกงวดนะคะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวแต่ท่านผู้ชมสิพิจารณากันกล่องให้หน่อยลงกว่านั้นอีกเทื่อนึงก็ได้ หรือสิจัดตามพ่อเอเลยก็ได้เนาะพ่อเอเนาะ ค่ะค่ะถ้า
จ้าแล้วพ่อคือจริงๆนะเลขวิ่งส่วนมากเลขวิ่งพ่อมันสิเข้านะ
ค่ะ
วิ่งวิ่งงวดก้อนนั่นพ่อวิ่งบน
งวดก่อนกับสี่กับเก้ากับเขาทั้งสองค่ะ
หกกับห้ากับหกเนาะ เอองวดก้อนก้อนก้อนไปหมด
งวดก่อน
ถอยไปอีกสองงวด
งวดก่อนนั่น
อ่า พ่อ
วิ่งกับเขาทั้งบนทั้งล่าง
ใช่พ่อวิ่งห้ากับหก
จ้า แม่น
บนมันก็มาหก
งวดก่อนพุ่นก็
แล้ววิ่งล่างแปดกับห้านะ
สี่กับสามก็มา
ไปฟังคลิปน่ะ
แม่นอยู่พ่อแม่นอยู่
เออ งวดก่อนที่ออกแปดหาพ่อก็วิ่งลากแปดกับหานะ
แม่น
ไปฟังคลิปเอาอ่า มันก็มาแปดหา
ค่ะ
วิ่งวิ่งเนี่ยมันบ่ค่อยพลาดนะ
ค่ะ
นี่แหละพ่อก็เป็นแนวข้อคิดเนาะตายที่พ่อกะ ขออำนวยอวยพร
ค่ะ
ให้เอฟ ซี พ่อผม เอฟ ซี เจ๊นางนำโชคเนาะทุกผู้ทุกคน
ค่ะ
ที่กำลังฟังอยู่ขณะนี้
ค่ะ
งวดสิมาเนี่ยทุกผู้ทุกคน ให้มีโชคมีลาภร่ำรวยคิดสิ่งใดหวังเอสมมุ่งมั่นปรารถนาหวังเงินให้ได้เงินหวังทองให้ได้ทองเงินไหลกองทองไหลมาสาธุสาธุทุกผู้ทุกคนเด้
สาธุค่ะพ่อคะค่ะ
อ
ขอบพระคุณมากค่ะพ่อคะ ค่ะขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยคือกันเนาะพ่อเนาะขอบพระคุณค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า